Okay good morning the primary 6 student at Wat j o n p r i School today is on the 15 th of September 2021หรือ2021 today is on the 15วันนี้ตรงกับวันที่15 in September ในเดือนกันยายนนะค2021หรือ2021นะคะ I am glad to see you again today คุณครูดีใจที่ได้เรียนเจอกันอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้ก็จะเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะแล้วเราจะมีห้องเรียนเป็นอย่างนี้ Benjarat Can you open Can you turn on the video Okay I would like you to turn on the video ครูอยากนักเรียนนะคะบันทึก uh, เปิดวิดีโอนะคะเปิดภาพตัวเองด้วยนะคะ I want to see you ครูอยากเห็นนักเรียนทุกคน And today today we will learn about Christmas วันนี้เราจะเรียนเรื่องของคริสต์มาสนะคะ,ะ Christmas เรามาดูคริสต์มาสและความสำคัญของคริสต์มาสนะคะโอเคคริสต์มาส last week we learn about Halloween today we learn about Christmas เมื่อพูดถึงคริสต์มาสก็จะนึกถึงต้นคริสต์มาสนึกถึงของขวัญ แล้วก็นึกถึง the 25th of December วันที่2 5เดือนธันวาคมนะคะ is Christmas Day Christmas มีอะไรบ้างนะคะมาดู vocabulary คำศัพท์ของ Christmas อันดับแรกเลยก็คือนึกถึงอะไรคะนึกถึง s a n t ้านะคะหรือเรียก,กันเ็มว่า s a n t a Claus s a n t a Claus เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ Santa ตัว S เป็นตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็ Claus ตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็สามารถที่จะ เขียนสั้นๆว่าเซนตาเฉยๆก็ได้นะคะ The man with the red clothes with white beards ผู้ชายที่ใส่ชุดสีแดงแล้วก็มีหนวดเคราสีขาวนะคะ We call Santa Claus เราเรียกว่า Santa Claus เป็นส i g n a กเป็นส i ญลักษณ์เป็น symbol of The Christmas and the second one สัตว์นลของเซนต้าก็คือ r e n d d e e r r e i n Deer, R E I N Rain, แล้วก็ Deer ที่แปลว่ากวางนะคะต่อไป and the third one อันดับที่3ที่มีความสำคัญมากที่สุดเลยก็คือ c h Christmas t r e e Christmas t r e e ต้นคริสต์มาสนะคะ and this one eat the signature food เป็นสัญลักษณ์ของอาหารนะคะหรือเป็น traditional food for Christmas ก็คือ Ginger bread, Ginger bread ging e r b r e a d นะคะก็คือขนมผิงที่ปั้นเป็นรูปตุ๊กตานะคะเราเรียกว่าขนมผิงที่ปั้นเป็นรูปตุ๊กตาเราเรียกว่า gingerbread gingerbread b r e a d bread แปลว่าขนมปังนะคะ and อันนี้เราเรียกว่า stocking stocking หรือ socks Christmas stocking ก็คือถุงเท้ายาวนะคะสำหรับ Christmas ะะหรือเรียกว่า socks ที่แปลว่าถุงเท้าที่เราใส่มาโรงเรียนนั่นเองนะคะหรือเรียกว่า Christmas s o c k หรือ Christmas stocking And the second one นะคะก็คือ Christmas card นะคะ card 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 ก็คือบัตรไวพรนะคะ Every เทศกาลทุกเทศกาลฝรั่งก็จะใส่จะทำบัตรไวพรนะคะไม่ว่าจะเป็น New Year Christmas หรือแม้แต่ Valentine นะคะก็จะมี card นะคะ and this one we call present p r e p o r e present หรือเรียกว่า gift เรียกได้สองแบบนะคะเรียกว่า present ก็ได้หรือเรียกว่า gift ก็ได้นะคะ and this one เนื่องจากคริสต์มาสตรงกับ the winter season ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือจะมีอะไรคะ snowman snowman ก็ Snow man. Snow man, เป็น signature เป็น symbol of the Christmas and what are they อันนี้เรียกว่าอะไรบ้างนะคะมีอะไรบ้างนอกเหนือจากที่คุณครูกล่าวมาแล้วก็คือมีเบลเบลสโนมนแคนดี้เคนแคนดี้เคนฮาลฮอลลี่แล้วก็ฮอลลี่อ่าก็คือมีอะไรคะมีจิงเจอร์เบรดมีสโนม a นนี่คือแคนดี้เคนนะคะแล้วก็มีเบลกระดิ่งนะคะแล้วก็มีฮอลลี่นะคะ ต้นฮอลลีนะคะซึ่งประกอบไปด้วยผลและใบสีเขียวเข้มนะคะเอามาทำบ e รีดเอามาทำบ e รีดสำหรับคริส,สต์มาสที่วางไว้หน้าบ้านนะคะแล้วก็มี Present หรือว่า Gift อันต่อไปมาดูสรุปรวม vocabulary for Christmas นอกหเจากที่คุณครูกล่าวมันมีอะไรบ้างมีพุด d ิ้งพุดดิ้งก็คือขนม p u ดดิง้งนะคะ P U D D I N G พุดดิง้ง พีพอพานยูสะละอุดีดอเด็กพุดดิงแล้วก็ decoration decoration d e c o r a r a t i o n s decoration ก็คือตัวตกแตง่งอุปกรณ์สำหรับตกแตง่ง Christmas tree นะคะแล้วก็ present แล้วก็ Christmas cake นะคะแล้วก็นี้เรียกว่า stocking นะคะแล้วก็นี่คือ snowman อนันนี้คืออะไรคะ f a of Christmas พ่อของวันคริสต์มาสเราเรียกว่าซินตทคลอสแล้วก็มีพูดถึงฮอลลี่ฮอลลี่ก็คือแล้วก็เรนเดียเป็น Animal for the ดอะซินเทคลอสแอนด์ร e ีดดับเบิลยูอารีเอทีเอชนะคะรีดแล้วก็มีจิงโจ้เบรดขนมปังนะคะเป็นรูปตุ๊ก,กตาแล้วก็มีแคนดี้เค้แล้วก็คริสต์มาสต์รีแล้วก็มี Can e, แคนโดแคนโดนักเรียนก็เรียนมาแล้วนะคะคำศัพท์อันนี้คุณครูสรุปให้อีกทีหนึ่งนะคะมีพุดดิ้งดีคอเรชัน present cake snowflake snowflake ก็คือสัญลักษณ์ของหิมะนะคะจะเอาไปติดที่ต้นคริสต์มาสนะคะอันนี้ก็คือ Snowman, อันนี้ก็คือ s a n t a Claus r e i n d e e r แล้วก็ Reed, แล้วก็ Gingerbread, Candy Cane, Christmas Tree, Bells, Bells ก็คือกระดิ่งจะมีสองอันนะคะเราแขวนอยู่ที่ประตูนะคะหรือไม่ก็แขวนไว้ใต้ต้นคริสต์มาสแล้วก็มี Candles, candles ต่อไปค่ะ special food for Christmas special food for Christmas that I t o l d you มีอะไรบ้างมีพุดดิ้งนะคะแล้วก็มีเค้กแล้วก็มี Christmas turkey ก็คือไก่งวงจริงๆแล้วเราจกินไก่งวงในวันฮาโลวีนนะคะแต่เรามีไก่งวงสำหรับคริสต์มาสด้วยแต่เราเรียกชื่อว่า Christmas turkey Christmas turkey and gingerbread and ham แอนพายนะคะพายก็คือขนมปังที่เอาใส่ผลไม้ต่างๆใส่ไว้ข้างในแล้วก็นำไปอบนะคะเราเรียกว่าพายอันนี้ก็คือเป็น special food for Christmas this one is pudding Christmas cake นะคะ gingerbread นะคะแล้วก็ Christmas Christmas turkey Christmas turkey นะคะต่อไป activity ในวันคริสต์มาสมี activity อะไรบ้าง <c oughs> ก็คืออันดับแรกเลยคริสต์มาสจะเริ่มตั้งแต่วันที่24 of December เริ่มจากวันที่2 4เดือนธันวาคมเราเรียกว่า Christmas Eve Eve แปลว่าก่อนคืนก่อนคริสต์มาสก็คือ the 24th of December the 24th of December the people come home ทุกคนก็จะกลับบ้านเหมือนกับเทศกาลสงกรานต์ Festival in Thailand The same activity เลยค่ะคือทุกคนจะกลับไปบ้านแล้วก็ l a v e อาศัย w i t t the family อยู่กับครอบครัวนะคะแล้วก็ have a special dinner พวกเขาก็จะมี special Special เพราะพิเศษอาหารมื้อเย็นมื้อพิเศษซึ่งที่คุณครูกล่าวมาแล้วข้างต้นก็มีอะไรคะมันก็จะมี Turkey นะคะมี Turkey มีมีอ่าจิงเจอร์เบรแล้วก็มีพุดดิ้งนะคะ แล้วก็ give c a r d to others give ให้การบัดไวโพน to others กับคนอื่นๆคือคนในครอบครัวหรือเป็น close friend นะคะหรือไม่ก็ give the presents หรือ give ให้ของขวัญซึ่งกันและกันอาจจะเป็นให้ของขวัญเด็กๆหรือไม่ก็เป็นการ exchange แลกเปลี่ยนของขวัญซึ่งกันและกันนะคะต่อไปค่ะทีนี้คำถาม Why is Christmas on 2 5 t h December? ทำไมคริสต์มาสจึงมาอยู่วันที่25เดือนธันวาคมนะคะ Why is Christmas on December 2 5 t h ทำไมคริสต์มาสจะอยู่ในวันที่25เดือน d e c e m ธันวาคมเพราะว่าอะไรคะเพราะว่า Christmas Christians c h r i s t i a n ก็คือคนคริสต์นะคะศาสนาคริสต์แลวเรียกว่าคนที่นับศาสนาเรียกว่า Christians christian celebrate เฉลิมฉลอง it as birthday of Jesus เพราะคนคริสเตียนนั้นเฉลิมฉลองวันเกิดของ Jesus นั่นยัเห็นคำว่า birthday นะคะ Christian celebrate it as birthday of Jesus ฉลองวันเกิดของพระเยซูนะคะ Jesus นะคะ What do the people do in Christmas Eve และที่ครูกล่าวมาแล้วนะคะมันคือ Christmas Eve เมื่อกี้นะคะ p e o พ l e ก็ทำอะไรบ้าง The same the same as uh, Songkran festival in Thailand. The people came home, live with the family, have the special dinner. นะคะ they live with the family. กลับบ้านอยู่กับครอบครัวนะคะเช่นลูกๆก,ก็ไปทำงานกล้ๆพอถึงคริสต์มาสก็จะกลับบ้านไป stay with the family, with the parents, with the relative กับญาติพี่น้องนะคะแล้วก็ eat special dinner แล้วก็ exchange gift ก็คือกินอาหารมื้อพิเศษแล้วก็ เลกเปลี่ยนของขวัญซึ่งกันและกันนะคะต่อไปทีนี้หลังจากที่ครูสอนมาแล้วนะคะคำถามที่หนึ่ง When is Christmas When is Christmas Number two What will the children get from Santa What will the children get from Santa Children เด็กๆได้อะไรจากเซนตา้าบ้างนะคะ Number three What animal signal in Christmas? Animal signal ในวันคริสต์มาส What is it? Number four What do you give to others? Give นักเรียนให้อะไรกับ others คนอื่นๆบ้าง And number five What season is it on Christmas? เมื่อกี้คุณครูพูดถึง Snowman คุณครูพูดถึง Santa คุณครูพูดถึง Snowflake ฉะนั้น What season What season is it on Christmas? อยู่ในเทศกาลคริสต์มาสอยู่ในฤดูอะไรนะคะ and n u m b เ r ข how is the weather like on Christmas เนื่องจากเมื่อกี้บอกว่า Christmas is in winter winter season so how is the weather like on Christmas อากาศเป็นอย่างไร Number 7เ what do the children do in snowing ถ้ามีหิมะต,ตกเด็กจะทำอะไรกันในวันคริสต์มาสอันนี้นอกเรื่องนอกเรื่องคริสต์มาสนิดนึงนะคะ what do the children do in snowing? number eight what animal signal in Christmas and number nine what is the name of the man with the red clothes the name name หมายถึงชื่อ of the man ของผู้ชายคนหนึ่งที่ใส่ red clothes what is the name and the last one number ten when is Christmas Eve when is Christmas Eve นะคะนี่คือเรื่องของ Christmas. I would like to say thank you for your attention for your paying attention ที่เรียนให้นั่งเรียนนั่งฟังและให้ความสำคัญนะคะ and then นะคะ Okay, we come back to the classroom เรียงไกล I cannot see you มาลิสา I cannot see you พัทราวดีพัทราวดี when is Christmas when is Christmas ธาราพงศ์ธาราครับ when is Christmas ใครตอบได้บ้างคะ when is Christmas มาลิสา when is Christmas มาลิสา can you hear me ได้ยินครูไหมคะครับตอบได้ครับได้ค่ะมาลิสาตอบคำถ when is Christmas อันที่สาวเป็นวันคริสต์มาสค่ะตาวินท uh, ี่ตาวินที่ of December very good of twenty fifth of December very good อ่ะพี่ว why why they celebrate the Christmas พวกเขาเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสทําไมคะเนื่องจากเป็นวันอะไรคะ What is the important day ทําไมคะ ทำไมคะตาดาพงศ์ Why วัน celebrate the Christmas รัตนวดีวูแ can answer me สรัญชัยสุตินันท์เอาใครตอบได้ยกมือ raise your hand please รัตภูมิเขาเซเลบริตีอะไรคะเขาเฉลิมฉลองอะไรเอ่ยลูกโอเค now let's see เรามาดูนะคะคำถาม,ถาม I have the choice for you number one number one ทาระพงันโจทย์ค่ะ when is Christmas when is Christmas อันที่สาตอบค่ะ A 2 4 t h of December B 2 5 t h of December 2 5 t h of December very good อันที่สา you are very good student and number two อันโจทย์ค่ะรัตภูมิ What will the children get from Santa? What will the children get from Santa? มาริสา can you answer? Present Present Very good And number three อ่านโจทย์ค่ะอภิวิท What What Animal Animal Did y know for Christmas อภิวิทย์อ่านตามมือกูนะคะ What animal signal for Christmas What animal signal for Christmas Ah uh, what is your answer Ah พีวิท what is your answer Santa. What animal signal for sent for Christmas Animal signal for Santa ไม่ใช่แซนต้า Animal signal Animal ก็คืออะไรครับ Animal ก็คือสัตว์สัตว์ที่เป็น signal ของคริสต์มาสคืออะไรคะคืออะไรคะยนโนไทย What animal signal for Christmas A Santa B reindeer C monkey What is it Deer reindeer Reindeer Okay pataravadi number 4 Anjotka. What when, do you What do two? you give to others is What do you give to others in Christmas? โจนี้ถามว่าไงครับธาดาพง์ What do you give to others in Christmas? ถามว่าไงครับปัตราทิดา Number f o What do you give? Give หมายถึงให้ให้คนอื่นในวันคริสต์มาส What do you give to others? What is your answer? ส o ินัน What do you give to others in Christmas? What do you give to others in Christmas? Melissa, what do you give to other in Christmas? Card. very good. And number five, what season for Christmas? What is your answer? Ratapum, what season for Christmas? Summer, rainy, or winter? Number winter. five. Winter, very good. And number six, how is the weather like in Christmas? How is the weather like in Christmas? i be with hot, cold, or rainy. Hot, cold, or rainy. How is the weather like in Christmas? Cold, very good. And number seven, what do the children do in snowing? A, make a snowman. be flying a kite what do the children do พัทละวดีเบ็นจรัต what do the children do in snowing make a snowman หรือ flying a kite เบ็นจรัต make a snowman หรือ flying a kite คะธราพง make a snowman very good อันหมายเลขแปดนามของผู้ชายใส่เสื้อสีแดงอภิวิทย์นามของผู้ชายใส่เสื้อสีแดงแซนดี้เจสสัสเรนเดียร์หรือเซนต์คลอสใครคะเซนต์ ซนต์คลอสผู้ชายที่ใส่ชุดสีแดงก็คือใครคะเซนต์คลอสต่อไป number nine the children decorate เมื่อกี้ d e coration decorate ไปว่าอะไรคะมาริสา the children decorate เด็กเด็กตกแต่งอะไรคะหนึ่งเซนต์คลอส b Christmas treec Christmas animal what is it มาริสา Christmas treeChristmas tree Very good and the last one นั่นดู look at the picture นะคะ look at the picture picture นี้ เป็นอะไรกับอะไรเป็น special food สำหรับคริสต์มาสคืออะไรก็ A candy cane and bread ก็ B candy cane หรือ gingerbread C pumpkin หรือ jack o lantern what is it what are they who can answer please you can answer please candy cane and <Wow. S 2> <Ginger. S 1> candy cane and gingerbread แคนิคแคนั่นคือลูกกวาดนะคะที่เป็นรูปไม้เท้าแล้วก็จิงเจอ b r เบรนะคะ Very good. that's very nice and today I will let you to answer 10 question and send me by the paper writing on your notebook and tell me and write the right answer และตอบคำถามที่ถูกต้องส่งคุณครูนะคะ <S <S